ไปดูเรื่องของการศึกษาดูงานเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ เปิดศูนย์เรียนรู้ของหน่วยให้บริการประชาชน เข้าศึกษาดูงานค่ะ และก็เยี่ยมชมศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง พันเอกณัฐชัยปัญญาสายค่ะผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะให้การต้อนรับประชาชนตำบลเขาแก้วอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยจำนวน สามสิบ คนเข้าศึกษาดูงานค่ะภายในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่าในด้านการพัฒนาศักยภาพคนชุมชนและพื้นที่ในพื้นที่เป้าหมายให้มีภูมิคุ้มกันมีความมั่นคงแบบองค์รวมพร้อมที่จะเผชิญปัญหาในทุกมิติของความมั่นคงค่ะ
นอกจากนี้ก็เพื่อให้คนชุมชนมีความสุขอย่างยั่งยืนค่ะ และพร้อมสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารในการนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง ได้แจกจ่ายพันธุ์ปลานิลให้กับประชาชน ที่เข้ามาศึกษาดูงานจำนวน หกสิบ ถุงกว่า สามหมื่น ตัว เพื่อนำไปปล่อยลงในแหล่งน้ำสาธารณะไว้เป็นอาหาร และนำไปจำหน่ายเป็นอาชีพเสริม เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน สร้างความมั่นคงทางด้านแหล่งอาหาร รวมถึงการพัฒนาองค์ความรู้ให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลท่าสวรรค์ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลยค่ะ
ถือว่าเป็นพื้นที่ตัวอย่างที่ที่ดีนะคะพี่นกเพราะว่าหลายๆคนก็เข้าไปศึกษาดูงานแล้วก็สามารถทำตามนี้ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ที่สำคัญได้รับพันธุ์ปลากลับบ้านด้วยนะคะเป็นแหล่งอาหารค่ะ
ค่ะ
ลดภาระค่าใช้